สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือ แนวทางในส่วนของหวยรัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ลงเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับมานำเสนอกันต่อนะครับ เพราะว่า แรกเริ่มเดิมทีสูตรนี้นะครับผมเอาสูตรเก่า นะครับ 4-5 ปีที่แล้วนะครับมา คัดชนเด่น นะครับกับสูตรใหม่ นะครับแต่ภาคหลังเนี่ยตัวเด่นที่ชนกันมันไม่มานะครับมันกลับกลายเป็นว่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่เนี่ย มันใช้เป็นชุดจับคู่นะครับที่ออกด้วยกันเองนะครับผมซึ่งก็จับตามมาหลายงวดแล้วนะครับพี่น้องสมาชิกที่ติดตามในส่วนของสูตรนี้อยู่ก็น่าจะทราบนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ นะครับสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะจับคู่แถวบนกับแถวล่างเนี่ย มันจะออกด้วยกันอีกไหมนะครับผมวิธีการง่ายๆก็คือแค่เราหาตัวเด่นมาจับ นะครับ ผลงานของ 17 ที่ผ่านมานะครับผมสูตรเก่า 1 2 3 4 นะครับสูตรใหม่ 3 6 9 2 นะครับ สูตรเก่าติ๊ก 2 กับ 3 ไม่มานะครับสูตรใหม่ติ๊ก 6 กับ 9 มาทั้งคู่นะครับผม ด้านบน กับด้านล่างเป็น 1 กับ 6 ที่ออกด้วยกันนะครับผม ออกล่างนะครับสูตรเก่าเข้า สูตรใหม่เข้าแล้วก็ออกด้วยกันก็คือ 16 นะครับผม ก็คือ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมตั้งใจจะหาสูตรเพื่อมาเทียบชนตัวเลข กลับกลายเป็นว่าตัวชนมันไม่มานะครับมันกลายเป็น สูตรเก่ากับสูตรใหม่จับไขว้ออกด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับมันจะ ยังออกด้วยกันอีกหรือเปล่านะครับผม3 ตัวบนกับ 2 ตัวล่างตั้งนะครับแล้วก็ ใช้ 2 ตัวล่างนะครับบวกเข้าด้วยกัน นะครับ9793 ตัวบนนะครับ6 1 2 ตัวล่างนะครับใช้ 6 กับ 1 บวกกันเท่ากับ 7 นะครับนี่คือสูตรเก่า แล้วก็นำในส่วนของหลักหน่วยนะครับไปบวกด้วยผลของ 2 ตัวล่าง นะครับผมก็จะได้เลขเด่น นะครับ9บวก7เท่ากับ 16 นะครับผม ก็จะเป็น 6 7 8 9 เราก็จะได้โครงสร้างการจับคู่2ตัว นะครับ1ชุดนะครับทีนี้ สูตรใหม่นะครับใช้3ตัวบนรวมกันนะครับผม9 7 16นะครับ16บวก9เป็น25นะครับ ดูซิว่ามันจะ ออกด้วยกันอีกไหมใช้5เดินสเต็ปบวก3นะครับ ผมจะติ๊กให้มันเดิม นะครับ ด้านบนเนี่ย6 7 8 9นะครับ6 7 8 9 8ผมหา8 9ก็ชน6ก็ชน ถ้าเอาในสูตรนี้ตัวเลขมันจะเหลือแค่6กับ7ถ้าไปเทียบใส่สูตรนั้นตัวเลขจะเป็น8กับ9ชนน้อยทั้งหมด ก็จะเป็น6 7 9ซะหลักๆ6 7 9นะครับผม6 7 9หลักๆแต่ผมจะติ๊ก6 1ตัว9 1ตัว ด้านล่างเนี่ยตัวเลขมันชน8 1 4นะครับ ตัวเลขชน8 1 4ด้านล่าง แต่ตัวที่ ชนเยอะที่สุด อยู่ที่ ตัวนี้ กับตัวนี้6กับ9 1กับ4นะครับผม จะมาไหม ถ้าแถวบนกับแถวล่างนะครับออกด้วยกันอีกแล้วก็ตัวที่ผมคัด มันมานะครับทั้งคู่ นะครับตัวเลขที่น่าสนใจก็จะอยู่ที่6164แล้วก็9194นะครับ4ชุดนี้นะครับผมอันนี้คือวิเคราะห์จากสูตรนี้เท่านั้นนะครับ วิเคราะห์จากสูตรนี้เท่านั้นนะครับผม ตัวเลขมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรอดูขั้นบันไดอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวเลขนั้นจะออกมาใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับผมว่าอาจจะไม่หนีกันมาก นะครับเท่าที่ดูตัวเลขเด่นหลายๆสูตร น่าจะอยู่ใกล้เคียงทิศทางเดียวกัน นะครับ ไปลุ้นกันนะครับ6กับ9 1กับ4ตัวที่คัดมานะครับผมจะมาหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับผม ฝากไว้นะครับให้เป็นแนวทางอีกหนึ่งชุด นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องสมาชิก กดไลค์นะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อ <laughs> จะได้มีกำลังใจในการคิดค้นสูตรใหม่ๆนะครับมาให้เพิ่มเติมมาคัดตัวเลขกันเพิ่มเติมซึ่ง งวดนี้ผมตั้งใจมากในส่วนของหวยไทย นะครับก็ นั่งดึกดื่นหลายคืน เพื่อหาสูตรมา คัดตัวเลขเพิ่มเติมนะครับผมให้ตัวเลขมันได้น้อยลงแล้วก็ ผมพยายามจะคัดเด่นตัวเดียวลงในกลุ่ม นะครับคิดว่านะครับผม อาจจะเริ่ม งวดนี้เลย <laughs> ผมจะคัดตัวเดียวลงในกลุ่มแล้วก็จับชุด2ตัว นะครับประมาณ 2-4 ชุดคัด นะครับผมก็จะประมาณนั้นนะ คือตั้งใจนะครับตั้งใจมาก เพราะว่ามัน มีความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นนะครับเราจะมีเวลาในส่วนของ การนั่งนะครับคิดค้นสูตรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับผมยังไงก็ ฝากนะครับพี่น้องสมาชิก นะครับผมติดตาม ผลงานนะครับกับสูตรใหม่ๆที่ได้นำเสนอต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผม ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากพี่น้องสมาชิก อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิก เก่าๆนะครับผมที่ยังติดตามผลงานที่ยังกดไลค์ให้อย่างสม่ำเสมอ นะครับใครมีตัวเลขตัวไหนที่มันชนนะครับก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ ใต้คลิปนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปต่อๆไปก็จะทยอยลงในส่วนของ ขั้นบันไดนะครับผม1 2 3ซึ่งงวดนี้จะเปลี่ยนวิธีนะครับโครงสร้างไม่ได้ลงจะลงขั้นบันได3ขั้นที่ ออกด้วยกันแล้วก็จะคัดแยกออกมานะครับในแต่ละขั้นแล้วผมก็ จะวิเคราะห์2ตัวนะครับ ในสูตรนั้นๆไปในตัวเลยนะครับผม เพื่อ ง่ายต่อการ จดสถิติแล้วก็พี่น้องสมาชิกนะครับ จะได้ตัวเลขที่มันน้อยลงนะครับผมเพราะว่า จากแถวละ3ตัวเนี่ยผมจะคัดให้เหลือแถวละ2ตัวนะครับ บางแถวก็อาจจะเหลือ1ตัวนะประมาณนั้นนะครับผมทีนี้ผมก็จะวิเคราะห์นะครับ ดึงเอาตัวเลขนะครับที่ แยกออกมานะครับ ไปวิเคราะห์ชุด2ตัวจากโครงสร้างนะครับผมที่มันออกด้วยกันบ่อยที่สุด นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะขั้นบันได1 2 3นะครับผมก็จะเปลี่ยนโปรเจกต์นะครับก็จะทำในลักษณะนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ